เปิดตัวแล้วที่อินเดีย realme narzo ห้าสิบ เอ และ realme narzo ห้าสิบ ไอ สองสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ราคาเริ่มที่ สามพันสี่ร้อย บาท ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว กล้อง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตจุใจ หกพัน มิลลิแอมป์สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ กับ Lazada PAYDAY ลดล้างสต็อก ช้อปคุ้มส่งท้ายเดือน ลดล้างสต็อกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูปองส่งฟรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ถึง สอง ตุลาคมครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ล่าสุดทาง Realme ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน realme narzo ห้าสิบ Series ที่มีด้วยกัน สอง รุ่นคือ realme narzo ห้าสิบ เอ และ realme narzo ห้าสิบ ไอ สองสมาร์ทโฟนน้องใหม่ที่มีสเปคแบบครบครัน ในราคาไม่แรงครับ โดยในรุ่น realme narzo ห้าสิบ เอ มีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า คูณ เก้าจุดหก มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa-Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบสอง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ สี่ กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิก กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวพร้อมไฟแฟลช มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีสแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี รองรับ Nano SIM สอง ช่อง มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ Oxygen Green และ Oxygen Blue ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme narzo ห้าสิบ เอ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ ส่วนในรุ่น narzo ห้าสิบ ไอ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสอง คูณ เจ็ดสิบหกจุดสี่ คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัม หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ห พันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Unisoc เอส สี่ เก้าแปดหกสาม เอ Octa-core ความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีให้เลือก สอง กิกกับ สี่ กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สามสิบสอง กิกกับ หกสิบสี่ กิก สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด Gold Edition ครอบทับด้วย realme ยู ไอ กล้องหลังความละเอียดแปดล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง รองรับเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี รองรับ Nano SIM สอง ช่อง มี Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ สี่จุดสอง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี มีเรื่องหมด สอง สีคือ Mint Green และ Carbon Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟน realme Narzo ห้าสิบ ไอ มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สอง กิก รอม สามสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พัน บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ